จับมือเลย
ห่วงขึ้นมา
มีแต่หน่วยใหญ่เลยนี่คุณ คุณ4ตัว อุ้ยโอ้ยตัวเดียว
ตัวเดียว เต็มมือเลย น่ะตัวไง
โอ
โอ้สองตัว
้ ตะกร้าขนมจีน1 โล พี่น้องจ๋า แนวตักข้าวกับประดิษฐ์เองด้วย แล้วหน่วยเดียวเต็มตะกร้าเลยพุ่นน่ะโอ้ยน้องอิ๋วกำบ่มิดเลยเนี่ยไผสิบ่อยากเอา
หน่วยเดียว หน่วย สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้พามาตักหอยไม้เก่าไม้เดิมอีกแล้วครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าฝนตกมาฮอดกระไดมาเร็วมาเร็ว
<laughs> แม่นครับ
หลายแหงมือนี้มาเร็ว
ฝนห่ำเลยมาฮอดพี่
แม่นจ้ะนี่พ่อพี่น้องอ๋อมือนี้คืออ่อนแท้พี่ฟิล์ม มือนี้แนวตักเขาคือเป็นทรงอ่อนๆ ผุ่นมือนี้หลายหลายหลายกว่ามือนั้นอีกพี่ฟิล์ม
ถึกแดดบ่ ปาดพุ่นพุ่นเต็มเลย
มาลงมาแล้วอย่าไปย่านมือนี้ มาฮอดกับเปียกเลย
<laughs>
เพราะว่าลงน้ำเลยโอ้ย
มันอยู่ในท่อบ่
โอ้ใหญ่แหง
ปา
พุ่นน่ะ
ดหน่วยเดียว
มามือนี้ก็ยังหลายคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าพี่ เลือกเอาคือเก่าจ้ะเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆคือเก่า หน่วยน้อยๆเราก็บ่ได้เอาเด้อ
นี่ครับ
นี่บ่เนี่ย
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย นี่จ้ะ
งมอย่างเดียว
นี่ยังถือว่าน้อยนี่เขาบ่เอาเลยนี่
นี่ครับไฟขึ้น
เอาแต่ใหญ่ๆ พ่อพี่น้องถามหน่วยใหญ่เพิ่นบ่เหนียวบ่พะนะบ่เหนียวเลยเด้อจ้าพี่น้องจ๋าหอยอยู่นี่กรอบมาก นี่ โอ๊ยน้องอิ๋วก็กวนน้ำไป ข้างหน้าอู้เอาตายซะ
<laughs>
อุตส่าห์อันนั้นอุ้ยเพิ่นว่ะ นี่
อุ้ยฝนตกแห้ง
อุ้ย
แม่นบ่
ฮู้
มีคู่
เอ้ยฝนก็ได้เนาะ
แม่นจะมันตกถึกมื้อ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆอีกคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ๋า
มาแป๊บเดียว
นี่มันเลย หน่วยน้อย
เห็นบ่
ใหญ่มาก
อึดอึด
โอ
โอ้สองตัว
้ สองตัว
สองตัวเลย
เมื่อนี้มันคือบ่ค่อยมี อันนี้อ๋อน้ำมันขึ้นสูง เฮาแนมบ่เห็นนะพี่ฟิล์ม
น้ำขึ้น
เมื่อนี้น้ำสูงเด้ เนี่ยปกติเพิ่นสิอยู่นำอันนี้น้ำอิหยังก็เพิ่นฮ้องเลย
น้ำแหนน้ำหยา
น้ำแหนน้ำหยังนี่ปกติเฮาสิเห็นเพิ่นนี่แต่มื้อนี้เฮาแนมบ่เห็นนี่
แม่นครับ
นี่ อยู่ข้างล่าง นี่ มื้อนี้น้ำขึ้นสูง นี่จ้ะ เอาโลด จะเอานั่น เพราะว่า มึงไหมปกติเฮาสิแนมเห็นนี่เพิ่นสิอยู่นำแหนนี่จะหมด โอ้พี่
เด้แล้วลองอยู่หน่วยบักใหญ่
ชัดเลยทางนี้
พุ่นหน่วยบักใหญ่
ไหน พี่บอกแม่นนั่น
นี่น้ำกล่องพี่ฟิล์มแม่นบ่นี่
อ๋อ โอ้แม่น
นี
น้องอิ๋วไปเห็นอี่หยังจ้ะ
บ่เห็นแล้ว <laughs> ปาดหน่วยใหญ่
โอ้ ใหญ่ทุกหน่วย
ใหญ่ทุกหน่วย
โอ้ ฝนก็ตกจ้ะ แต่ละหน่วยเต็มตะกร้าน้อยน้องอิ๋วเลยตะกร้าขนมจีน1 โล
<laughs>
ขนมจีน1 โล
ตักได้บ่หอย1โลแม่นบ่
แม่น
<laughs> น้ำขึ้นสูงคักครับ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ตัวบักใหญ่เลย
เห็นเลย นี่
ตัวนึง
ชัดเจนเป็นอย่างน้อย นี่เป็นหน่วยงานด้วย
<laughs> กิ้งแล้วกิ้งแล้ว
กดบ่ลงเลยพ่อพี่น้องจ๋าจากที่เอาไปมื้อนั้นหน่วยทั้งใหญ่ทั้งอ้วนเลย
เป็นสมบูรณ์เนาะ มื้อนี้เป็นสมบูรณ์
เดี๋ยวหาหมองเยอะๆก่อนนะ
อุ้ยพอมงแล้วครับ
แม่นจ้าพอหมองมันก็ได้หลายดิเฮ้ยบ่มันเริ่มขึ้นมาเอาบอกเปลือกเนาะ
เปลือก
เหลืองเลยตัวนี้
เฮ้ โอ้ของสัน
เอาตัวนี้น้อย พูดจ้ะ มันก็อุ้มลุมอำลำผุนโอ้
ปาด
ตัวลึกกับลึกเนาะเสียดายมันโดดลงไปเอาซะบ่พูดเด้
แม่น
โอ้ตัวใหญ่ตัว
<laughs>
เอาตัวที่เราเอาได้ก่อน ตักเอาตักเอามาพี่น้องจ๋า แนวตักเขากับประดิษฐ์เองด้วย
ไทยประดิษฐ์
พูดเนาะมันอยู่ข้างนอก
อยู่เลิกแฮงก็บ่ต้องเอาน้องอิ๋ว
เฮ้ยลองดูเผื่อเขาเอาได้
เอาเด้อส่วนเพิ่นมาเบิ่ง
ลองมึงเนาะ เฮ้ย
บ่ถึกบ่ถึก
มันแนมบ่เห็นนำแหละพี่ฟิล์ม
บ่ถึกบ่ถึก
อุ้ย นั่น
เพิ่นลอยขึ้นแล้วเพิ่นลอยขึ้นแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> แล้วหน่วยเดียวเต็มตะกร้าเลยพุ่นน่ะโอ้ยน้องอิ๋วกำบ่มิดเลยเนี่ย
หน่วยเดียว อุ้ย หน่
ไผสิบ่อยากเอา
วยใหญ่เพิ่นอยู่เลิกเด้
หน่วยเดียวก้อย
แม่น
ก้อยแซ่บแซ่บเด้พอพี่น้องจ๋ามันกรอบกรอบเด้ นี่
เราเอา สดๆแล้วก็ไปก้อยแบบสดๆเลย
วาย
บ่แม่นดอกลวกก่อนครับ
ลวกก่อนตัว <laughs> ความหมายคือแบบว่าเรามาเก็บมันแบบ
เรามาเก็บเอาใหม่แบบสดๆแม่น
แบบสดๆเนาะ บ่ได้กินแบบดิบๆเด้อพี่น้องจ๋าหมายถึงกินแบบสดๆอุ้ยคู่หรือเปล่าไม่เฮาอยู่ว่ามันอ่อนๆนี่ อุ้ย
ไม้งอคือตะกร้า
ลืมโชว์พี่น่ะหน่วยใหญ่แฮง
ตะกร้าอ่อน <chuckles>
อู้สะอ่อน
โซ่ทีหลัง
เราก็บ่ได้มาเอาดุเด้อพี่น้องจ๋ามาเอาตามฤดูกาลบางเทื่อมันช่วงที่มันบ่กรอบมันก็บ่กรอบได้แต่ว่าช่วงนี้แหละกรอบ
แม่นครับ
ต้องฟ้าวมาเก็บ เนี่ยมันสิอยู่นำแหนเขื่อนมากใหญ่ด้วยค่ะพี่น้องจ๋า
อันนี้
เอา
ย่างบ่พอ
บ่พอ
50 เมตร โอ้ย
ขึ้นมาเลยพี่ฟิ
จักกะลุ
ตัวไหนที่ขึ้นมาใกล้ๆเราก็สิเก็บเอาเลยเด้อจ้ะ
แม่นครับ
เราสิบ่ได้ตัก ตัวไหนที่ไกลๆมือเราก็ตักเอาเลย
ปกตินี่เรามายามกลางคืนนี่เราสิเห็นปลาน้อย อยู่เทิงแหนมื้อนี้บ่เห็นเลยครับ
มื้อนี้ เนาะเป็นน้ำฝนลินบ่
อาจสิเป็นนำฝนริน ฝนรินน้ำขึ้นสูง
อุ้ยหน่วยใหญ่อีกแล้วมื้อนี้คือมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยอ่ะ
โอ้
เนี่ย
เต็มตะกร้าเลย
โอ้ เบิ่งพอพี่น้องเบิ่งความอ้วนเพิ่นกดบ่ลงกดบ่ลงเลย
<chuckles>
นี่เด้อเต็มถังเลยเด้อ นี่
หนักบ่
จ้ะ
เริ่มสิหนักแล้วเดะนี่
แอบหนักด้วยนะ อุ้ยนี่สามตัวอุ้ยสอง
สามกอ
อุ้ยโอ้ยตัวเดียว
ตัวเดียว เต็มมือเลย
มือนี่คือเป็นจังซี่อ่ะ คือมีแต่ไซส์บิ๊กอ่ะ สะออนได้นี่
แม่น
อุ้ย
นั่นแม่นบ่นั่นอยู่ดำๆนั่น
แม่น
เห็นแต่หลังโอ้ไม้แหย่ตาตากล้อง
มือนี่ก็เลยว่าจะเลือกเอาแต่อันใหญ่ๆอันน้อยนี่แทบสิบ่ได้มองเลยเด้
แม่นไปเลือกเอาตัวใหญ่
ตัวน้อย มามือใดก็หลายพ่อพี่น้องจ๋า มื้อนี้หาเข้ามาค่ำเลยเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าช่วงหวังเวียนหาน้องอิ๋วไปเลาะเบิ่งเฮ็ดเผื่อเจอเฮ็ดจ้ะ บัดมาบ่เลยบ่ต้องถ่าให้มันไอ้นี่ มาค่ำเลยแล้วก็ได้ตักเอาตักเอาเลยสินะพี่ เป็นมัน เห็นชัดอยู่บ่ ในน้ำมันสิแนมยากอยู่ดอกเนาะ
กล้องเห็นอยู่เด้เห็นแต่หลัง เอ้า หลุด นี่ตัวใหญ่ อุ้ยเต็มกระคูแล้วครับ
ทางผู้ไปบ่ได้ละมันอันนี้นะ
แม่น โอ้ยฝนก็ห่ำลงมาครับ
เราต้องแนมดีๆหน่อยอะ เราต้องแนมดีๆ เพิ่นอยู่ลึกหน่อยมื้อนี้เพราะว่า
แม่นครับ
น้ำมันขึ้นสูงนี่ สีเริ่มจากสีเลยไปแล้วมันเอายัง
<laughs>
อะไร
เอาตักขึ้นมา
อู้ใหญ่แฮงอ่ะ นี่ อู้ คุณ สี่ตัว
อา
อยู่นำกัน กระคุเฮาก็เต็มแล้วจ้ะ
เต็มแล้วครับ
เอาไปไว้เลยเด้อพ่อพี่น้องจ้าหนึ่งถัง
แม่นครับ
มื้อนี้เอาไปสักประมาณ2ถังละ2ถัง2ถัง3ถังก็มาไป ขึ้นมาเลยเหรอตัวนี้
อุ้ยมันขึ้นมาข้างเทิงเลย
เพราะว่าเวลาเราเอาไปแกะมันก็ได้บ่หลายจ้ะ ไปแกะก็ได้นิดเดียว เอาไปก็พอกินเท่านี้เอาไปปัน ก็กินให้ เอาไปปันกันกินหลายคน เต็มเลย 1 2 3จับมือเลย มือจับเลยงานนี้
จ้วงขึ้นมา
มีแต่หน่วยใหญ่เลยอยู่นะคุณ พุ่นอีกหน่อย
เฮ้ย หลายเดะนี่ พากันมาฮอดบ้านแล้วครับ ฝนห่ำฝนตกบักแรงพ่อพี่น้อง มันก็สิ มีหลายช็อตบ่ได้ถ่ายให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่แหละครับผลงานทั้งเบิด โอ้ยหอย นี่ตัวบักใหญ่เลยพ่อพี่น้อง เบิ่งครับ น่ะ สมบูรณ์ทุกตัวเลยครับ หอยธรรมชาติหอยเชอรี่ โอ้ย ตัวใหญ่แน่ ตัวน้อยก็สิปล่อยไว้คือเก่าครับบ่ได้เอาเด้อ เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ